สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1กุมภา63 นะครับ โจทย์ให้ a แทนเซตของคำตอบของสมการ 9กำลัง x บวก6กำลัง x ลบ2กำลัง 2x บวก1เท่ากับ 0 และให้ b เท่ากับเซตของนะครับเซตของ2กำลัง x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ a ผลบวกของสมาชิกทั้งหมดในเซต b เท่ากับข้อใดต่อไปนี้นะครับ ก็เหมือนกับว่าให้เราไปหาแก้หา x จาก a มาก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำ2กำลัง x ตัวนี้ต่อนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้พี่แบงค์เห็นสมการ9กำลัง x 6กำลัง x แล้วก็2กำลัง 2x บวก1แบบนี้ เพียงมองเห็นว่าตรงกลางตัวนี้6กำลัง x มันคือ3กำลัง x คูณ2กำลัง x ป่ะครับ แล้ว9กำลัง x ตัวนี้มันคือ3กำลัง x ทั้งหมดกำลัง2แล้วตัวนี้พี่แบงค์แยกตัวบวก1ออกมา มันคือ2กำลัง x กำลัง2แล้วคูณ2กำลัง1อย่างนี้ป่ะครับ โอเคไหมพี่แบงค์ก็มากำหนดว่า3กำลัง x คือ a แล้วก็2กำลัง x คือ b เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ a กำลัง2บวก ab ลบ 2b กำลัง2ไหมครับ แล้วก็แยกตัวประกอบเป็น a นะครับ บวก 2b แล้วก็คูณกับ a ลบ b เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์ก็ได้ a เท่ากับลบ 2b หรือ a เท่ากับ b นะครับ เราก็เลยรู้ว่า a เนี่ยมันคือ3กำลัง x นะ แล้วก็ตัวนี้มันคือ2กำลัง x นะครับ ตัวนี้ก็คือ3กำลัง x เท่ากับ2กำลัง x ผลปรากฏว่าตัวนี้มันมีค่าเป็น expo เป็นเลขยกกำลังแบบนี้ ซึ่งมันมีค่าเป็นบวกแน่ๆ2กำลัง x ก็มีค่าเป็นบวกแน่ๆ ถ้าหากว่าเราคูณด้วยลบ2สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ค่าฝั่งนี้มันเป็นลบ แต่ค่าฝั่งนี้เป็นบวก ไม่มีทางเท่ากันครับ ตัวนี้มันเป็นสมการที่มันเป็นเท็จ ส่วนตัวนี้3กำลัง x เท่ากับ2กำลัง x เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันจะเท่ากันก็ต่อเมื่อตัวเลขชี้กำลังอะครับ เป็น0เพราะฉะนั้นพี่แบงก์ก็เลยรู้ว่าตอนนี้ a เนี่ยมันได้คำตอบมาตัวเดียวก็คือเลข0นะครับ ทีนี้ถัดมาย้อนกลับมาโจทย์บอกว่าโจทย์ให้ทำอะไร โจทย์บอกว่า b เท่ากับเซตของ2กำลัง x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ a ก็เลยกลายเป็นเซตของ2กำลัง0ซึ่งก็คือได้เลข1ตัวเดียว ดังนั้นคำตอบข้อนี้พี่แบงค์จึงตอบข้อ2นะครับ ก็คือตอบว่ามันได้ผลลัพธ์เป็น1ข้อนี้ก็เป็น Expo แบบพื้นฐานทั่วๆไปเลยนะครับ มองเรื่องของ9กำลัง x เป็น3กำลัง x อย่างเงี้ยนะครับ มองเป็น a กำลัง2 b กำลัง2ทั่วๆไปนะครับ